สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาบอกวิธีการทำแบบฝึกหัดนะคะของสัปดาห์ที่ สิบ นะหลายๆ คนทำแล้วส่งครูแล้วด้วยนะคะ ไม่เป็นไร แต่วันนี้คือครูมาอธิบายสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ก็มาฟังพร้อมกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงนะคะ โอเคสำหรับสัปดาห์ที่ สิบ นะคะ คือครูให้ทำหน้าที่ สี่ นะคะอ่ะสิบสี่ ขออภัยค่ะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด นะคะ โอเค ครูยังไม่เฉลยนะคะ อันนี้แค่มาบอกวิธีการทำเฉยๆนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ Unit สอง ค่ะ Unit สอง ก็คือหน่วยที่ สอง นะคะ เรื่องเรื่อง my school things my school things นะคะ my แปลว่าของฉัน school แปลว่าโรงเรียน things แปลว่าสิ่งของต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือดังนั้นมันก็จะแปลรวมๆว่า สิ่งของในโรงเรียนของฉันคือที่ใช้ฉันเอ่อที่ฉันใช้ขออภัยค่ะ ที่ฉันใช้ในโรงเรียนนะคะ ก็เด็กๆเวลาเด็กๆไปโรงเรียนอะมีอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์กัน ข้อแรกเขาบอกให้ trace นะคะคำว่า trace ก็คือให้เขียนทับตามนะคะ เขียนทับตามคำศัพท์ต่างๆ ในนี้เลย ตัวนี้มันจะเป็นตัวหนังสือสีเทาให้ให้นักเรียนเนี่ยเอาดินสอนะคะ เขียนทับได้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยที่เราเคยเขียนทับไปนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคำสั่งว่า trace ให้นักเรียนเขียนทับตามคำศัพท์ได้เลย เดี๋ยวครูจะมาอ่านคำศัพท์ให้ฟังนะคะ ต่อมาข้อที่ สอง ข้อที่ สองเขาบอกว่าให้ read and draw read แปลว่าอะไรคะ read แปลว่าอ่าน and แปลว่าและ draw แปลว่าวาดรูปนะคะ ให้นักเรียนให้นักเรียนนะคะ อ่านคำศัพท์ด้านล่างนี้ จากนั้นคำแปลอยู่บนนี้เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ จะได้ฝึกอ่านด้วย อ่านเสร็จปุ๊บวาดรูปค่ะ วาดรูปเลย จะวาดรูปยังไงก็ได้แล้วแต่นักเรียนตามจินตนาการก็ได้ครูไม่ติดนะคะ แค่อยากให้มองรู้เรื่องว่าโอเค คือรูปอะไรนะคะนะ อันนี้คำสั่งนี้จบเสร็จสิ้นนะคะ ต่อมาข้อที่ สามเขาบอกว่า trace and write the answers trace and write the answer trace เหมือนเดิมเลยก็คือให้คัดตามนะคะ เขียนทับได้เลยนะคะ and write write แปลว่าเขียน the answers answers แปลว่าคำตอบนะคะ ให้ให้คัดเนี่ยคัดตรงเนี้ยลูกคัดตรงเนี้ยตัวเนี้ยเป็นตัวเป็นตัวสีเทาใช่ไหมให้นักเรียนอ่ะคัดตามตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เอาคำในกรอบเนี้ยมาเติมใส่ลงในช่องว่างแต่ละข้อนะคะ อันนี้ก็คัดเหมือนกัน โอเคนะ เข้าใจรู้เรื่อง ต่อมาข้อที่ สี่ number four ให้นักเรียน draw draw แปลว่าวาดเหมือนเดิมนะคะ then then แปลว่า หลังจากนั้นนะคะ ให้ trace เหมือนเดิม trace ก็คือคัดนะคะ trace and write the answers คำสั่งเดิมเลย เพิ่มเติมคือวาดรูป ก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปเห็นไหมเขาจะให้ภาพมาแค่ครึ่งครึ่งเดียว นักเรียนก็วาดเติมเข้าไปให้เต็มลูก เติมเข้าไปให้มันอย่างรูปเนี้ยรูปดินสอก็เติมเข้าไปให้เต็มระบายสีให้สวยงาม จากนั้นให้คัดตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนข้อข้างบนนี้เลยนะคะ ก็คือให้คัดตรงนี้ แล้วก็เอาคำศัพท์มาเติม ซึ่งคำศัพท์อะเอามาจากข้างบนนี้นะคะ เออ เอาคำศัพท์จากข้างบนเนี้ยมาเติมใส่ตรงนี้ ได้นะ โอเค เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง มีคำนี้ด้วยคำศัพท์ที่นักเรียนต้องรู้นะคะคำแรก โอเคคำนี้นะคะ อ่านว่า เด็กๆ ถ้าเด็กๆเอ่อฝึกอ่านเนี่ย เด็กๆ ก็ต้องสะกดทีละตัวด้วยนะคะ P E N C I L pencil pencil เวลาอ่านเราจะแบ่งสองพยางค์อย่างนี้ pencil แปลว่าดินสอ อ่า จดไว้นะ ครูยังไม่เขียนเฉลยนะ ครูจะไปอย่างรวดเร็วก่อนนะ คำต่อมา คำนี้นะคะ R U L E R อ่านว่า ruler ruler ตัว R ตัวนี้นะคะ ตัว R มันจะออกเสียงรอเรือนะลูก มันจะออกเสียงรอเรือนะคะสำหรับเด็กๆ บางคนเนี่ยอาจจะฟังไม่ชัด จะได้ยินเป็น บอใบไม้ เออเด็กๆอาจจะออกเสียงเป็น ruler ruler ไม่ใช่นะคะลูกไม่ใช่นะคะ ต้องออกเสียงว่า ruler ruler ประมาณมันก็ไม่เชิงรอเรือมันจะแบบรอเรือกึ่งลอลิงเงี้ยค่ะ ruler ลอลิงก็ได้อะ ruler แปลว่าไม้บรรทัด อ่า ruler อุ้ยขออภัยค่ะ ruler แปลว่าไม้บรรทัด ต่อมา pen P E N pen pen จะแปลว่าปากกานะคะ pencil แปลว่าดินสอ pen ปากกา ต่อมาคำนี้ค่ะคำนี้บางคนอาจจะสับสนคำนี้นะคะ บางคนเคยเห็นคำว่า book ใช่ไหม book book เฉยๆเนี่ยคำว่า book แปลว่าหนังสือใช่ไหมคะ book แปลว่าครูเขียนเท่ากับนะ หนังสือ ส่วนคำนี้อ่านว่า notebook มีคำนี้เพิ่มเข้ามา notebook คำนี้จะอ่านว่า note คำนี้จะอ่านว่า book N N O T E B O O K notebook notebook มันจะแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กนะ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะคะ คือมันอ่านเหมือนกันนะคะ แต่โน้ตบุ๊กจริงๆแล้วเนี่ยมันแปลว่า สมุดค่ะ สมุดนะลูก สมุดนะคะอ่ะมันแตกต่างยังไงเด็กๆ ช่วยแยกหน่อยสิลูก หนังสือเอาไว้ทำไงคะ หนังสือเนี่ยเอาไว้อ่าน ถ้าโน้ตบุ๊กคือสมุดเอาไว้จดค่ะ เข้าใจนะ นะโน้ตบุ๊กเนี่ยเอาไว้จด นี่ไง book คือคำนี้เอง ครูไม่เห็น เพิ่งเห็น อ่านี่เลย book book คำนี้ B O O K ถ้า O สองตัวหรือว่าตัวหนังสือที่เบิ้ลสองตัวเขาจะพูดคำว่า double double จะแปลว่าสอง double แปลว่าสองหรือแปลว่าเบิ้ลก็ได้นะคะ B double O K อ่านว่า book เราจะสะกดอย่างนี้ก็ได้ หรือจะสะกดทีละตัวก็ได้ B O O K book ออกเสียงตัว K ด้วยนะ book แปลว่าหนังสือนะคะ อันนี้ไม่เหมือนนะ ตรงกันข้ามนะเนี่ย ตรงข้าม คือมันไม่เหมือนกันอะ book คือเอาไว้อ่าน notebook คือเอาไว้เขียนนะคะ ต่อมารูปนี้เก้าอี้แน่นอนนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า chair chair C H A I R chair chair แปลว่าเก้าอี้ อ่ะเด็กๆดู C H นะคะ ในภาษาอังกฤษ C H รวมกันเป็นหนึ่งพยัญชนะ จะออกเสียงเป็นชอช้างค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราเลยรวมกันแล้วออกเสียงเป็น chair อ่ะเด็กๆไม่ต้องซีเรียส ออกเสียงไปเลย chair แปลว่าเก้าอี้ ต่อมา desk desk อ่ะอันนี้จะเป็น desk นะคะคำต่อมาคือ desk D E S K desk จะมีเสียง S ด้วยเสียง K ด้วย มันจะเป็นแบบ desk desk จะมี S นิดนึงแล้วก็ K ตอนท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นโต๊ะเรียนนะคะ โต๊ะเรียน โต๊ะเรียนก็คือโต๊ะที่มีลิ้นชักอะค่ะ โต๊ะนะโต๊ะเรียนของเรา มันจะมีลิ้นชักอะครูวาด ไม่สวย <laughs> ครูตกศิลปะ นะคะ <laughs> จะมีลิ้นชักค่ะเด็กๆนึกออกโต๊ะเรียนที่โรงเรียนของเรานะคะอ่ะ อันเนี้ยคือ desk อ่ะคำศัพท์นะคะครูบอกไปแล้วนะคำศัพท์อันนี้เด็กๆไปฝึกอ่านฝึกท่องเอา นี่ก็เหมือนกันเลยนะคะ a pencil a book a pen a notebook นะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูจะสอนเรื่อง article นะคะ article คือตัว A ที่นำหน้าอันนี้นะคะ เด็กๆยังไม่ต้องไปสนใจนะ เด็กๆ ยึดคำศัพท์คำหลังนี้ไปก่อนนะคะ จะได้ไม่งงเนาะ แล้วเดี๋ยวครูจะมาสอนเสริมให้ตัว article นะคะ ว่าทำไมจะต้องมี A นำหน้าทำไมจะต้องมี an นำหน้านะคะ บางคนอาจจะยังอาจจะงง เอ๊ะ A มาทำไมนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ สนใจที่คำศัพท์ข้างหลังนี้พอ เนาะ ต่อมา ต่อมานะคะคำนี้เรามาดูอันนี้ก่อนคำศัพท์ที่เราจะต้องรู้คำนี้นะคะ what's this what's this ออกเสียงว่า what's มี s ด้วยนะ ออกเสียง s ด้วย what's this แปลว่า นี่คืออะไรอ่าคำนี้แปลว่า นี่คืออะไรนะคะ เป็นประโยคคำถามภาษาอังกฤษนะคะ เป็นประโยคเบสิกที่สมมุติว่าเด็กนักเรียนเนี่ย สมมุติว่านักเรียนเดินไป นักเรียนเห็นดินสอแท่งหนึ่งแต่นักเรียนอะสมมตินักเรียนยังไม่รู้จัก แล้วนักเรียนก็ถามผู้ปกครองว่า แม่แม่อันเนี้ยคืออะไร นักเรียนก็หยิบดินสอขึ้นมาแล้วก็ถามแม่ สิ่งที่นักเรียนถามคือต้องอยู่ใกล้มือนะคะ นักเรียนหยิบสามารถหยิบจับต้องได้ ต้องไม่อยู่ไกลมือนะ เราจะใช้คำว่า what's this what's this อ่ะคำนี้นะคะ apostrophe s นะคะ มันจะเป็นตัวรูปย่อนะคะ ย่อมาจากย่อมาจากคำว่า is คำว่า what แปลว่าอะไรคำนี้คำเดียวเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะครูไม่ได้ถามนะลูกความหมายของมันอะคือแปลว่าอะไรนะคะ ส่วน apostrophe s ตัวนี้มันย่อมาจากคำนี้ค่ะลูก is is นะคะ แปลว่าเป็น แปลว่าอยู่ หรือแปลว่าคือก็ได้ ในที่เนี้ยแปลว่า คือนะ มันจะแปลว่าคือ โอเค this this เนี่ยมันจะแปลว่าคำนี้นะ this มันจะแปลว่า นี้ นี้นะคะ มันจะหมายถึงนี้หรือนี่ก็ได้ มันจะหมายถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ๆมือเราอะลูก เอ่อ พอแปลรวมกันแล้วเนี่ยนะคะเอ่อภาษาอังกฤษมันจะไม่แปลตรงตัวแบบภาษาไทยนะคะ มันจะไม่แปลว่าแบบอะไรคือนี้ เราจะไม่พูดอย่างนี้นะภาษาอังกฤษมันจะแปลจากหลังมาหน้า อาจจะสลับตำแหน่งกันบ้าง ตรงกลางบ้าง ตรงอะไรบ้าง แต่ความหมายจะโดยรวม เด็กๆก็จำไปเลยว่า what is this หรือว่า what's this แปลว่า นี่คืออะไร อ่ะ เนี่ย เราจำอย่างนี้ไปเลย จำรูปประโยคไปเลย เวลาเราจะถามใคร จะถามว่า เออยังเออสมมติเราอยากจะถามยางลบก้อนเนี้ย แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร สมมติว่าเราไม่รู้นะ ว่าไอ้ก้อนยางลบนี่มันคือยางลบ เราก็ถามแม่ว่า what this what is this เออถามประโยคไหนก็ได้ what this ก็ได้ คือรูปย่อ หรือ what is this ได้เหมือนกันนะคะผู้เอ่อแม่หนูก็จะรู้ว่า อ่ะโอเค ลูกถามว่านี่คืออะไร ผู้ปกครองจะตอบกลับมา ตอบกลับมานะคะ ว่านี่คือคำตอบนะคะ ดูนะคะ it's a it's a อ่ะรูปย่ออีกแล้ว apostrophe s นะคะ มันย่อมาจาก it is a อ่ะเราก็เติม สมมติว่าถามถึงดินสอใช่ไหม เราก็เติม อ่ะครูเฉลยข้อนี้กัน สมมติข้อนี้ pencil อันนี้ไม่ใช่ชื่อคนนะคะ ตัวอักษรตัวแรกเราไม่ต้องใส่พิมพ์ใหญ่แล้วนะ เราใส่พิมพ์เล็กได้ เพราะอยู่ระหว่างประโยคนะคะ โอเค มันจะแปลว่า it เอ่อ มัน เวลาคนตอบนะคะ คนตอบเนี่ย เวลาถามมาแล้วว่า what is this คนตอบก็จะตอบว่า it is a จุดๆๆอะไรก็ว่าไป it is a book it is a pencil